เขาจะว่า ประชากรรวมทั้งหมดในนະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ มีทั้งหมด
ສະບາຍ ດີ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັบพวกเราสองคนในช่อง
ສະບາຍ ดี ເຈົ້າ ຮູ້
ເຈົ້າຮູ້ ບໍ່ ໂອເຄ
เค
อี พี นี้เป็น อี พี ที่
ที่สาม
สามแล้ว
สาม
ບອກເລີຍວ່າໃນ อี พี ที่สามนี่ สุดยอด ยากขึ้น ยากบ่ยากก็ทายลืมขึ้นตั้งสี่ห้ารอบอะไรนี่
โอ้ my god
เอาเป็นว่ามันสิยากหรือสิง่ายกะ ไปกันเลย
ไปกันเลยในคำถามข้อที่หนึ่งมีอยู่ว่า เจ้าฮู้บ่ว่าในแขวงเวียงจันทน์มีเนื้อที่ทั้งหมดเท่าใด ข้อก หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสอง กิโลตาเมตร ข้อข หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลตาเมตร ข้อค หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลตาเมตร ข้อใดถูก
ขอตอบเป็นขอไข่หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลตาเมตร
เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว
เย้ถึงแล้วก็ไปขอต่อไปคำถามข้อที่สองมีอยู่ว่า ประชากรในแขวงเวียงจันทน์มีเท่าใด ข้อกอไก่ สามแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสาม ข้อขอไข่ เก้าแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบแปด คอควาย สองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสาม
บ่ต้องคิดยากเนาะ อ่านปุ๊บฮู้ปั๊บ ตอบข้อก สามแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสามคน
เป็นคำตอบที่อัดถั่วต้มถูกต้องแล้ว
อ่ะถูกต้อง โอเคเอาไปข้อต่อไปกันเลย
มาพร้อมแล้วหันมา
คำถามข้อที่สามมีอยู่ว่า เจ้าฮู้บ่ว่าในแขวงเวียงจันทน์มีเมืองเอกชื่อว่าอะไรหนึ่งข้อกอไก่ เมืองโพนโฮง ขอไข่ เมืองวังเวียง คอควาย เมืองกาสี
อ่า <laughs> บ่ฮู้เว้ยขอไข่ซะ อันนี้เดามั่วเมืองแม่นหยังละขอไข่เมืองวังเวียง ขอไข่
มั่นใจ
บ่มั่นใจเลยห้าสิบห้าสิบเลยนี่
เอาสนั่นเฉลย เป็นคำตอบที่ ที่ผิด
อ้าว
เพราะเมืองที่ถูกต้องนั่นก็คือเมืองโพนโฮง
เมืองโพนโฮงตายเลย โอเค ตอบผิดแล้วข้อนี้กลับไปคำถามต่อไปกันเลยพร้อมบ่
พร้อม พร้อมแล้ว
โอเคพร้อมแล้วก็คำถามข้อที่สี่เจ้าแขวงแขวงเวียงจันทน์มีชื่อว่าแนวใด ข้อนี้มีตัวเลือกสองตัวเลือกเท่านั้นหนึ่งท่านคำเมิง พงทะดีสองท่านวิดงไสยสอน ข้อใดเป็นข้อที่ถูกต้อง
ขอเลือกตัวเลือกที่สอง เพราะตัวเลือกที่หนึ่งเป็นเจ้าเจ้าแข่งเก่าเนาะ ຂໍ້ທີສອງນັ້ນແມ່ນທ່ານ ວີດົງ ໄຊຍະສອນ
โอเคเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว
ຖືວ່າ ເຈົ້າ ເຮີ້ຍ ຄົ້ນຄວ້າມາດີ ໂອເຄ ຖືແລ້ວກໍໄປຂໍ້ຕໍ່ໄປກັນເລີຍ
มาพร้อมแล้ว อ่านมาเลย ถ้าผิดที่ข้อนี้กด dislike ได้เลย คลิปนี้นะ ขอบอก
ຖ້າຖືກເດ
ถ้าถูกกดไลค์อ่า
ໂອເຄ ຢາກຮູ້ວ່າຖືກບໍ່ຖືກກໍມາລອງອ່ານຄຳຖາມແລະຟັງຄຳຕອບຈາກລາວເລີຍເນາະ ຄຳຖາມມີວ່າ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ວ່າໃນແຂວງວຽງຈັນມີທັງໝົດຈັກເມືອງ ຂໍ້ກอไก่ มีเก้าเมือง ข้อขอไข่ สิบสามเมือง ข้อคอควาย สิบสองเมือง
ขอตอบเป็นข้อขอไข่ สิบสาม เมือง
ໝັ້ນໃຈບໍ່
พันเปอร์เซ็นต์
ເອົາ ຖ້າພັນເປີເຊັນແລ້ວກໍແມ່ນແລ້ວ ຖືກຕ້ອງ
โอเค กะไปสรุปนำกันเลยเนาะ เสร็จแล้ว โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็มีคำถามไปทั้งหมด ห้าข้อ
ห้าข้อ
อ่า แต่ว่าก่อนจบคลิปคลิปนี้ อ่า สมมุติว่าข้อยจะไปเที่ยวเวียงจันทน์นี่เจ้าแนะนำพาข้อยไปเที่ยวที่ใดแหน่
ອ່າ ຂ້ອຍຂໍແນະນຳໃຫ້ເຈົ້າໄປທ່ຽວເມືອງວັງວຽງໂລດ ເພາະໃນເມືອງນັ້ນນ່ະມີແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທີ່ເປັນທຳມະຊາດທີ່ສົດສົດສົດສວຍງົດງາມຫັ້ນນະ ເຊັ່ນວ່າສິ່ງສຳຄັນໂລດກໍຄືຖ້ຳຈັງວັງວຽງ
บ่รู้
ດຽວຂ້ອຍຊິພາເຈົ້າໄປກໍໄດ້
โอเค
ໂອເຄບໍ່ ຢ່າລືມເຕີມເງິນໄດ້
เอาเจ้าพาไปเจ้าเลี้ยง
ໂອ້ ແຕ່ເຈົ້າ ເຕີມເງິນ
โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ไผมักก็อย่าลืมกด
Like
กด
share
และกด อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนเนาะ
Subscribe
สำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สบายดี
ສະບາຍດ ີ
เศร้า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 เลิกเลิกเลิก
<laughs>